สวัสดีครับต๋องเหนือเสืออาหารเมือง วันนี้มาร้านอาหารใหม่ ป้ายแดงน้ำป้ายน้ำเงินก๋องคำแม่ริมใหม่ที่สุดจะมาลองว่าลำแต๊ก่อ บ่อู้อย่างแล้วได้ขอดหิวแล้วเนี่ย ว่าอร่อย โอ้โห เจือเตอแน่ ชิมด้วย โอ้ ตอนอย่างลำละเป็นน้อยเดียวได้ใส่ไปหน้าขนาดครับชูรสรสดีครับ ว้า หอม
แต่ไม่ได้กินฟั่งตาย
สวัสดีครับต๋องเหนือเสืออาหารเมือง วันนี้ได้แวะมาแอ่วแถวแม่ริม
แม่ริมซิตี้
แม่ริมซิตี้มาร้านอาหารใหม่ ป้ายแดงน้ำป้ายน้ำเงินก๋องคำแม่ริม ร้านอาหารพื้นเมืองใหม่ที่สุดเป็นร้านไอ้บ่าวของไอ้เนี่ยก็เลยว่าแวะมาจิมข้าวร้านเปิ้ลให้น้อยครับ มีอะไรอย่างเด็ดๆของร้านนี้ที่มันเป็นคือมาต้องมากิน
แสดงว่าทำการบ้านมาแล้วนี่ต้องมีเมนูเด็ดในใจแน่
ก็ไอ้บ่าวเขาก็บอกแล้วว่าอันนั้นลำอันนี้ลำก็เลยจะมาลองว่าลำแต๊ก่อเผื่อว่าเดี๋ยวแวะมาเจ้าพริกลาบมาฝากขาย
<laughs> มันแน่นอนแต๊ๆเลย
รวดเปิดตลาดกันนี่เนาะ
เฮ้ยจำแม่ริมสามารถมาเอาได้ที่ร้านก๋องคำเลยเนาะ
เออเผื่อเดี๋ยวมือขายมาหู ไปเดี๋ยวไปดูกันไป
เนาะไปครับ โอ้ได้แล้วพี่ ยินดีต้อนรับ
มีห้องแอร์ด้วยเนี่ยห้อง air condition นี่ชัดเจนมากเขียนไว้ให้เลย มีของเล่นหน่อยเนี่ยนี่
มาได้
โอ้ มารอมาได้นะครับเนี่ยมีของเล่นคนใหญ่รอแน่งนานได้มีของเล่นนะครับแล้วก็นี่ เรือนกาแฟแม่ริมนี่ว่ะ
โอ้
ก็แต่งสไตล์เก่าๆด้วยเนาะใจไม้เก่ามาแปลงเนาะเฮือนเก่าก็จะมีโต๊ะอยู่ในนี้สองโต๊ะดูนะมันเป็นมีขนมอยู่ นี่ก็น่าจะเป็นกาแฟโบราณอะไรประมาณเนี้ยกะนี่เหรอ ชากาแฟโบราณเนี่ยค่ะก็แต่งให้มันเป็นเก่าๆหน่อยมีของเล่นเก่ามีน้ำบ่อเก่านี่ มันต้อมอาบน้ำเก่าอ่ะเคยหันว่าต้อมอาบน้ำเก่าเปิ้นอาบสมัยก่อนเปิ้นอาบน้ำเปิ้นก็เตียวประตูมามีเตียวอ้อมเข้าไปเหมือนเขาวงกตอ่ะได้แบบโป๊ะ
อย่างวะเนี่ยอย่างมาตัด
สมัยก่อนเปิ้นแบบจะมีล่อห้องน้ำในตัวบ้านอ่ะเปิ้นก็มีข้างนอกมาอาบน้ำอย่างกะแต่มันคือโป๊ะเปิ้นก็มีเข้าต้อมเปิ้นห้องต้อมอาบน้ำ
อ๋อกำลังหู
วนเข้าไปอันนี้เปิ้นก็จะได้จะจำลองหน่อย
อันนี้อย่างไรพี่บ้านยกสูง
อันนี้พ่อหลอกเขา ลองเข้าเก่าเนี่ยแต่ร่มรื่นนี่นะ
เย็นนะครับ
ดูบรรยากาศเมืองมากนี่น่าจะเป็นโฮง ครัวเปิ้ลนี่เนาะแล้วก็จีของเนี่ยอันนี้แอมนะครับ
แอมป่าครับผม
โอ้แอม
ป่าไร้ก้างครับ
ป่าไร้ก้างอ๋อนี่เป็นโฮงครัวเปิ้ลนะครับ สะอาดสะอ้าน
อ๋อไม่เคยทำซอสที่นั่งกันแล้วบอก
ไปดูไปดูกัน เดี๋ยวนั่งนี้ครับเราสั่งกับข้าวมากินดูไปก็ข้าวเมือง เดี๋ยวลองสั่งดูขอเมนูนะครับ
คร
มาแล้ว
ครับผม นี่เป็นเมนูนะครับ
ครับเป็นเมนูนี้นะครับ นี่ง่ายๆนี่ปลาบ้วงทอดน้ำพริกตาแดงผักลวกหนึ่งปลาสลิดจี้พริก น้ำพริกน้ำผักไอ้วะหนึ่ง
ไป
ไป
สั่งเลย
สั่งเลย
นั่งรอ
มารอ
เอฟซีแถมมีน้ำชาเหรอแถมเทพเนี่ย
น้ำซ่าเหรออาจจะดูบรรยากาศมันก็ซุ้มซิมได้
เออมืดฟ้ามืดฝน 4-5 โมงอะนะ
จักหน่อยบ่ดาวแดงหน่อยไหม
เฮ้ยดาวแดงเลยเหรอ
เบาๆอ่ะเบาๆอ่ะสั่งดาวแดงสักขวดแล้วกันนะ แต่ตะกี้ไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อนี่กำนี่
มันต้องบอกมดขนาดนี้ก็ได้
มันโฮงบ่มเนี่ยตรงเนี้ยเปิ้ลเหมือนจำลองมาว่าแต่ก่อนแม่ริมอ่ะมันมีโฮงบ่มยาที่นี่เปิ้ลปลูกยาสูบแต่ไม่ตรงไม่แต่งแล้วเปิ้ลเอามาบ่มแต่แม่ริมนี่เปิ้ลก็จำลองสวยงามขึ้นมานี่
ยาอย่างไร
ยาสูบ
พัทลา
ปลูกยาสูบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรยาสูบเนี่ยสมัยก่อนการเกษตรแม่ริมเปิ้ลปลูกยาสูบกันเนี่ยสมัยก่อนนะประเดี๋ยวนี้นะประเดี๋ยวนี้มันมีแล้วมีแต่เขตทหารนะฮะ ใจ
ไม่พูดถึงแล้วกันนะ
เอาไม่พูดถึงแล้วกันนะ
จอดำมาแล้วนะ
ตกแต่งดีไซน์คือเจ้าของร้านที่เนี่ยเปิ้ลเป็นไอ้บ่าวคนนี้เปิ้ลเป็นสถาปนิกบ้านเปิ้ลเป็นคนแม่ริมนะครับเปิ้ลก็เลยตกแต่งร้านออกมาได้งามสวยงามดูสะอาดร่มรื่นเมืองเหมาะสมกับเปิดร้านอาหารพื้นเมืองนี่
สรุปคืออันเนี้ยเป็นโฮงโบเมื่อก่อนจำลองมาคือหา
จำลองมาได้เป็นห้องหมูแต่มันคือห้องน้ำมาทางนี้เลยครับเปิ้ลห้องสามแยกแม่ริมที่จะตัดไปแม่โจ้ถ้ามาจากในเมืองเลี้ยวขวามาสักประมาณน่าจะสัก100-200 เมตรเนี่ยอยู่ซ้ายมือเลยชื่อร้านก๋องคำมีป้ายสีน้ำเงินใหญ่ๆเลยก๋องคำอาหารพื้นเมืองแม่ริมเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาประมาณ 50-60 เมตรก็ถึงร้านแล้วครับที่จะรถกว้างขวางโต๊ะนี่มีมัน โอ้มากกว่า20 โต๊ะเปิดตั้งแต่เมื่อใช่แต่เช้าครับ10 โมง 11 โมงจนถึงแรงนะครับ มาเหมาะสำหรับกินข้าวอาหารพื้นเมืองแต่ว่าลำเดียวยังไม่รู้แต่มันมีอย่างสักอย่างเลยรอกินก่อน โอ้ยเนี่ยหมู่เดียวกันซ้ำแฮนี่เป็นเดี๋ยวว่าเฟกอะ ต้องกินก่อน
ใส่เดือดตี้เลยครับเนี่ย
หมู่เดียวนะซ้ำแฮ กินดูลำก็วิจารณ์ไปตามนั้น
มาแล้ว
นี่มาแล้ว มันต้องเป็นลาบหมูคั่วแน่ๆนี่ เปิ้นหูเนาะเปิ้นบอกจอนมือเฮาก่อนเปิ้นขอจิ้มก่อน
เราต้องเล่น
โอ้ ยนี่ปลาสเด็ดกันเนี่ย
เล่นเล่นฮะ
ปลา มาเทียบกันแน่ไอ้เนี่ย
โอ้โห
มันต้องมีไข่แน่เลยในเนี้ยปลาสเด็ดจีปลาสเด็ดนี่มันจิ้นแน่นไงโอ้ยมันไหลจอนนะฮะมีจอนตรงไหนเดี๋ยวจะตักกินก่อนนี่กินส้มหมู ยำหนังแกงฮังเลปลาบ้วงทอดนี่เลิฟลี่มาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาปากเข้าใกล้ถ้วยได้น้ำลายไหล
ก็เสียงฟ้าฮ้องว่ะเป็นเสียงต้องไอ้ต่อฮ้องอ่ะ
ใช่ เสียงหูบน้ำลาย โอ้อลังการมากเขาจะกินกันเสี่ยงก็ดีสั่งประมาณขนาดนี้เนี่ย โอ้ โหโอ้โห
โคตรโต๊ะเต็มโต๊ะไอ้
บ่อู้อย่างเริ่มได้ขอดหิวแล้วเนี่ย โจดละ
แนะนำ
แนะนำคืออันนี้ขอคนอยากกินปลาสลิดจีเนี่ย
แนะนำก่อน
แนะนำก่อนนะครับอันนี้มันเป็นเมนูแรกบนเมนูเลยอันนี้ป่าบ้วง ทอด กับน้ำพริกแดงผักกาดดอง อันนี้ก็ปลาสลิดจีกับน้ำพริกน้ำผัก แล้วก็อันนี้อันอย่างสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยวนั่นเป็นจีนะครับ
นี่ปลาสลิดจีนะนี่จีนะปลาย่างเนี่ยปลาสลิดตัวใหญ่มากคนนี้
ยอดได้สองตัวนะครับ
โอ้ นี่เหรอนี่ลาบหมูคั่ว นี่แล้วก็นี่แกงฮังเลนี่ ก็จานจุกจิกจุกจิกน่ากินนะครับนี่ ส้มหมกไข่อันนี้ก็น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง พร้อมเครื่องเคียงบริวารทั้งหลาย <laughs> มีไส้อั่วแคบหมูไข่ต้มนี่ยำหนังยำหนัง
ยำชิ้นแดง
นี่มันใช่นี่ยำหนัง แล้วอันนี้ก็ไส้อั่วจอผักกาด พริกแห้งพริกแห้งกินกับจอผักกาด ขึ้นมาครบแล้วครับ
นอกเลยครับ
อันแรกเลยขอจิ้มนี่ก่อน signature มะม่วงทอดกุ้ยกับน้ำพริกแดง นี่ กินกับผักกระดอง
เป็นห้องครับ
มาต่อ แกงฮังเลหมู
นี่ต้องชิมนะ
เนื้อแน่นปักเลย แกงฮังเลสงสัยต้องเอานี้สักปั้นหน่อยนะ ต้องฝืดคอนะ แกงฮังเลนุ่มมากเบาหวานขึ้นไป อร่อยเลยครับเข้าแบบเครื่องแกงอ่ะคือ บางเจ้าเนี่ยเอาจิ้มมันหวานอันนี้อ่ะ ลาบหมูคั่ว ขาดพริกลาบ ฮ้อนๆแห้งอ่ะ นี่ต่อที่ส้มหมกไข่
ว่าหายพอดีนี่หากินยากเหมือนกันเนอะเนี่ย
นั่น ส่วนมากมีแค่จีส้มแต่นี้มันย่างมาหมกไข่เลยนี่ กินเนี้ยครับกระเทียมสักอันหนึ่ง ส้มกำลังพอดีเลยอ่ะเยี่ยมมากนะ ต่อเลยพริกหนุ่มนี่ พริกหนุ่มนี่แบบว่า ตำเองอ่ะรสชาติเมืองมาก มันมีฮะนะครับพริกหนุ่มนี่มันมีฮะ
จะได้พริกฮะเนาะ
ฮะ original มากก็พริกหนุ่มนี่เราใส่ปลาจีนี่เด็ดเลยเป็นน้ำพริกปลาจีเลยอ่ะ กินพริกอ่องสิ ใครก็กินได้เนี่ยรสชาติเป็นกลางมากอร่อย
แตนดา
แตนดา จิ้มไส้อั่วเนาะ ไส้อั่วนี่แน่นมากเครื่องแน่นอร่อยต่อเลยต่อเลยต่อเลยนี่ยำหนังยำหนัง
ยำหนังนี่หากินยากนะครับ
หากินยากมากยำหนังเนี่ย
ต้องซื้อเป็นแต่กาดแล้วเนาะ
แม่นในกาดเท่านั้นมันเป็นหนังควายมันยำตำน้ำพริกน้ำพริกคล้ายๆกับน้ำพริกอ่องเนี่ย เสร็จแล้วก็ลงไปยำไปคั่วมัน ต่อไปต่อผักกาดนะครับ
ค่อนข้างลึกเลยนะเนี่ย
เรียกว่าจะแปลงเจ้าผักกาดสักวันนะให้ FC พอ เราหน้าหนาวมันจ้อนๆก่อน
เขานึ่งเขานึ่งเนาะ ฮ้อน
กินน้ำไหมครับ บอกให้ส้มตัวไหนแต่ว่าโอเคอร่อยสำหรับคนบอกมากส้มนี่จับละนี่ เนาะ มันต้องกินปลาเผานะกะมันคือเหมือนปลาเผานะ เอาเปลือกมันออกก่อนเปลือกว่ะ ใช่
ไม่ได้เงาะ
หนังมันเนาะหนังมันเนาะหนังมันเก็ตมันเองเนาะ
หนังมัน
ก็คือย่างเกลือนั่นแหละเนี่ยเหมือนปลาเผาอ่ะเฮ้ยมันน่าจะมีไข่นะตัวใหญ่ๆอ่ะ
เงาะเนอะ
เนี่ย ว้าว กินกันน้ำพริกน้ำผัก
ไอ้อย่างไข่อ่ะ
ไข่ปลาสเต็กจ้า เชีย
ของลำว่ะ
โอ้โห บัว โบ โอ้โห ผมมันสดอ่ะ ว่าอร่อย
ผมเปิงใจแล้วแต่เดี๋ยว
เพิ่งใจนะปลาสลิดเนี่ย
ร้ายกาจ
นี่เปิ้ลมาเป็นเซตเปิ้ลปลาสลิดจีนพริกน้ำผักยำผักกาดดอง
มิชลินเนี่ย
โอ้เปรี้ยว
สอบขนาด
อ๋อ นี่มันต้องอยู่น้ำเลยอ่ะ เฮ้ยไม่รู้อ่ะยำเนื้อยำจิ้นแห้งนี่ไอ้สั่งยำจิ้นแห้งมันนี่ไง
อ๋อ
ชาเฮ้ย
อันนี้ลายวะพี่
เฮ้ยนี่มันจิ้นแห้งอย่างนี้ หอมอ่ะเหมือนจิ้นแบบจิ้นลมควันอ่ะ มันแปลกดีนะแต่พริกลาบไหนนี่
พี่อ๋อเมนูนี้พริกลาบนะครับ
เฮ้ยไม่ได้ละนี่ต้องไปแบบหัดแปลงแล้วอะเมนูนี้ก็เด็ดนะเนี่ยใส่พริกลาบตองเหนือบ่ะต้องไปหัดแปลงละหัดแปลงละ
แล้วแปลงยากแล้วกันจะหัดแปลง
เฮ้ยผมถ้ามีจิ้นแห้งก็ซอยใส่ยำเอ๊ะอะ
ตองเดี๋ยวเราลองไป ลักสูตรในครัวเขาหน่อย
เอาพริกลาบมาตัวเหรอ
มาค่ะเต็มหลังรถท่าน
ไข่ปลาเสี่ยงอ่ะ
สั่งมาใหม่
โอ้
รอดใหม่รอดใหม่
เฮ้ยอันนี้เด็ดนะเนี่ย เดี๋ยวกินข้าวแล้วก่อนแล้วไปแปลงยำจิ้นแห้งเนี่ยเขาถ่านเนอะเดี๋ยวพริกลาบมาไปแปลงดีกว่าลองซ้อมหน่อยเผื่อไปแปลงที่บ้านบนโต๊ะที่ชอบที่สุดนะที่ไหนแบบมีเลยนะ ปลาบ้วงทอดกับปลาสลิดจีเนี่ย นี่ต้องแปลว่ามาต้องมากินอ่ะปลาสลิดจีอ่ะตัวใหญ่มากถ้ามันลงตัวมากกินกับน้ำผักเนี่ย
ซ้ำเฮ้ย
มันส้มๆ
มักส้มแต่
ป่าส้มๆนี่มันต้องหิวน้ำด้วยอ่ะ มากินด้วยกันเลย
เอาออเดอร์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวยังใหญ่กว่าเดี๋ยวเนี่ย เมื่อกี้ร้านเหมือนกัน
ส่ วนครัวเปิ้ลสั่งยำจิ้นแห้งในครัวมานี่
อ๋อ
จะแปลงยำจิ้นแห้งเปิ้ลก่อน มาพอเรามีอย่างห้องเนี่ย
โอ้โหเบอร์ก็เรียกมาได้เตรียมครัวเรียบร้อยเลย
พนักงาน
เอาเถอะพ่อครัวเราเนี่ย
นี่เลยมาอันดับแรกนี่ครับจิ้นแห้งจิ้นแห้งนี่เป็นเนื้อเนาะ จิ้นแห้งนี่หอมแดงจะไคร้ข่าใบมะกรูดพริกลาบนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะ
เดี๋ยวก่อนมันแตกต่างเดี๋ยวมันดูว่า จิมแล้วมันจะว้าวกับพริกลาบมาก่อนไอ้กะที่คุณเจ้าของร้านจิมน้ำป่าง่ายๆครับผมปรุงรสนี่เรียบร้อยมาแปลงเลยต้มน้ำก่อน
อันนี้คือจิมไป2 กรัมนี่หูเลยว่าแปลกได้
แพงได้คูก้าโค ของอยู่ในปอด
ได้ยินเมินนะแกเหรอเดินอยู่ในปอด
ในปอด
สัก20 ปี
เมียงเหงา นี่ใหญ่ๆเนี่ย
โอ้เดือดแล้วนะพี่
ยังเสียงมันแบบไรพัดลมมันก็โว้โว้เนี่ยเตรียมก่อนเตรียมจะใคร เอาบางๆไอ้บอ
ผมหัวแล้วแต่ตัว
ตั้งนอกอ่ะบอกลูกค้ารอกำเนอะ
เนี่ยหาง
พ่อครัวแปลงอยู่
ด่าพุตเตอร์มือแน่นอนนะ
นี่ อันนี้ก็มาแอวแล้วเปิดละนี่มาเดือดแล้วนะจงลงมาเลย แหม
เนี่ยครัวกลับมาสูตรเนี่ยครัวเปิดเลยเนาะ
มาก็มาโซฟมือมันหน่อยแก ปวดขายพริกลาบ เพื่อของเฮาลำเปิดได้สั่งหอมห้อง ว้า
โคตรห้าเซลเลยนะ
แฮเซลมาก
การตลาด
ใบมะกรูดชุบ
หมู่บ้าน
ปุ๊บนี่จีนเนี่ยเพิ่งต้มมาขึ้นแล้วเนี่ยจีนแห้งนะมันสุกแล้วล่ะครับต้มมาแล้วเนาะใส่ไปได้เลย
อ๋อนี่บอกว่าย่นนี่มันทำง่ายที่สุดเนาะ
แม่น แปลงยากอย่างเนี่ย แค่นี้ปรุงรสเลย แบบรวดเร็ว
ใส่ม้วนเลยกะ
ใช่ก็มันก็จะเป็นเอฟน้อยเหมือนบ้านเราเนี่ยมันก็เป็น
นะ
มันขายกับนักร้านแหมเนาะ
โอ้ใจปกติห้างของควาดฮะโอ้โห แต่เนี่ย
น่ะบอ เจือเตือนแน่
โอเคโอเค
พวกจีนพอก่อนสักอย่าง ใส่ติ๊ก
ชิมด้วยโอ้ตอนอย่างลำละฮะใช้น้อยเดียวได้ละ
ดู พุ่งไปเลย
มันลำไงผงที่ใส่มันหลุนไง
ใช่อันยังใส่ข้าวรสดีได้ลำแล้วอ่ะ คำเตือนอันนี้คือสูตรตองเหนือเนอะไม่ใช่สูตรของร้านเปิ้ลเนี่ยได้เฮาหมูเด้อนี่มันเนี่ยพอได้
โอ้หอมเนอะ
สูตรเด็ดคือนี่พริกลาบต๋องเหนือครับ89 บาทเท่านั้น
ลวดขายโอเค
ใส่เลย1 ช้อน โอ้กระเดียวกระเดียวกระเดียว
มันโตยแล้วพี่กระจาย
เดี๋ยวใจเย็นอย่าเฮียเนี่ยฝั่งมันเนี่ยเฮียมันลำนะ ว้าอันนี้เกียร์เขาโหชูเนี่ยน้อยเดียว ชิบ ใส่หอมแดง
อ๋อใส่หอมแดงด้วยนะครับ
ใส่ครับ โอ้แซ่บตา
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับเสิร์ฟ โอ้ โอ้มันก็ขี้เหงื่อเว้ยจีนมันมีแล้วว่ะ โหจะเอาจีนนักๆหน่อย80 บาท
กะ
ซอสใช้พริกลาบตรงเหนือ
เดี๋ยวแปลเข้ามาแหมหน่อย
แน่น นี่มันมีมันแปลงว่ะ
นี่ก็คนโจมอ่ะ
อูเลน
เฮ้ย
ช่วยสนับสนุนการเอ็นดูเตอร์
ของลำมันก็อีหน่อยอ่ะเนาะ
นั่น ปาด
พ่อครัวแปลงไปน้ำลายย้อยไปจะได้นะ
หิวข้าวรอบแล้วเนี่ย
อะไร อ๋อมีโรยหน้าเลยเว้ย
เสิร์ฟ แล้วเด้อ นี่ เดี๋ยวมันมาฮับเนาะ
ไปเดี๋ยวไปพอรถจิมกันเนาะ
เดี๋ยวมาจิ้มเนี่ย
อะไร อะไรสับเองตัวกันเดี๋ยว
ไอ้เสิร์ฟเองมันสั่งนี่ก็เสิร์ฟเองไปคนเดียวเสิร์ฟคนเดียวค่ะยำจิ้นแห้งเมนูปะเนี่ย
งั้นลูกค้า โต๊ะในห้องแอร์เนี่ย
นี่มาขึ้นมาจิ้มมาขึ้นมาจิ้มก่อน สวัสดีครับ ยำจิ้นแห้งมาแล้วครับ
อันนี้ต๋องเหนือ นี่เคยหันออกเคยหันออก
เคยกัน
เคยคุ้นๆอยู่
นี่ยำจิ้นแห้งครับยำจิ้นแห้งครับ
เอาไอ้เน่งเอาเลยครับ ขายว่า
เชิญจิ้มเลยครับ
ครับก็ได้กินนี่ก็ ถือว่าบ่ธรรมดา
ใส่ไปหน้าขนาดครับชูรสรสดีครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
แซ่บนะแต่จะแซ่บหน่อยนะครับ ผมเอาเผ็ดๆหน่อย ว้า
แปลงหน้าไปก่อน
แน่หอม
หอมหอม
หอมพริกลาบนะครับป่า
ใครไม่ได้กินฟั่งตาย
ถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนเป็นพริกลาบต๋องเหนือนี่ติดต่อมาได้นะครับอร่อยมากครับลองเชิญทดลองก่อนนะครับเชื่อฝีมือ
ซื้อต๋องเหนือมาอยู่ร้านก๋องคำเรียบร้อยแล้วครับ
เชิญรับประทานอาหารได้เลยครับ ครับ
ไหนต๋อง
เนี่ยแกเอาตีนไปกัน
เดียวแล้วก็เข้าไปกับเพื่อนจะโจรกระจกมันใสก็เลยแปะไว้เห็นน้อย
ยังเคยเลยไม่ห้องสอนหน่อย
ไม่แค่ไม่ห้องสอนหน่อยอันนี้
นี่ดูต่างเนาะ
เวบนี่นี่ไม่หันละแป๊บนี่
โอ้เสียงแล้วก็หายยัง
ที่นี่มันนี่ นี่เนาะ
โอ้ยืดเรียบร้อย
การันตีโดยตรงเหนือแล้วเรียบร้อย มากไว้แหมืดเพื่อถึงเอาออก โอเค ครับเรียบร้อยแล้วกินอิ่ม มาได้เลยครับ อาหารพื้นเมืองแม่ริมร้านก๋องคำ แยกสามแยกแม่ริมเลี้ยวมาทาง ที่มันจะลัดไปแม่โจ้นะครับ200 เมตรเข้ามาตามซอยได้มีแผนที่ขึ้นฮือนะครับ ร้าน ร่มรื่นประทับใจความเป็นกันเองเจ้าของร้านก็กันเองใคร อยากกินอาหารพื้นเมืองอยู่แถวแม่ริมมาผ่านมาทางนี้แวะเลยได้เลยครับ แนะนำเลยมาที่นี่นะปลาสะเด็ดจีอร่อยมากหากินยากขนาดตัวใหญ่ มากๆกินกับพริกน้ำผักเด็ดแล้วก็มีปลาบ้วงทอดกับน้ำพริกตาแดงของเปิ้ลกับลำเชิญได้เลยแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้มาแล้ว บอกเปิ้ลบอกว่าขอพริกลาบใส่พริกลาบต๋องเหนือตัวเนอะกดดันเปิ้ลซื้อเฮาตัว <laughs> ลักอูบไดเด้อ สุดท้ายฝากเพจต๋องเหนือเสืออาหารเมืองนะครับกดไลค์กดแชร์ YouTube Facebook Instagram แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าต๋องเหนือเสืออาหารเมืองสวัสดีครับ